ถ้าเงินเกษียณจริงๆก็จะได้แค่ประมาณสามหมื่นกว่าๆค่ะเพื่อน ทีนี้แม่เพ็ญกินเงินป่วย มันเลยได้เงินเยอะหน่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ้าวไหว้มือเดียวลืมไปสวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> เคยตัวค่ะเพื่อนๆยกมือเดียวแล้วมันมองเห็นว่าสวัสดีถ้ายกสองมือมันก็มองไม่เห็นมือค่ะ <laughs> ตอนนี้แม่เพ็ญก็กำลังจะเดินออกกำลังกายอีก ค่ะเพื่อนๆ กับว่าจะออกแต่เช้าสายจนได้ค่ะติดธุระนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆตื่นตั้งแต่เช้า ติดธุระก็เลย ก็เลยไม่ได้ออกมาแต่เช้าอย่างสมใจค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ค่ะ แม่เพ็ญน่ะอิจฉา คนอื่นจังเลยคนไหนที่เขามี ผักนะคะเพื่อนผักก็ขึ้นเห็ดก็ขึ้นเขาเก็บผักเก็บเห็ดกันแม่เพ็ญก็อยากจะไปเก็บบ้างแต่นอร์เวย์นี่ยังไม่ขึ้นค่ะเพื่อนๆ ก็ยังหนาวอยู่ ก็ยัง อยู่กับอากาศหนาวนี่ไปก่อนครับเพื่อนๆ อันนี้ก็แค่บวกสองเองค่ะ โทรกับ ป้าที่อยู่เมืองไทยเขาก็บอกความร้อนตั้งสี่สิบร้อนตับจะแตกเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ความร้อนตั้งสี่สิบองศานะคะเพื่อนๆแต่ที่นี่หนาวเย็นเจี๊ยบเลยไม่ได้ใส่ถุงมือ เอามือซ่อนเอาไว้ในเสื้อดีกว่า หนาวโอ้โห แค่แป๊บเดียวเองนิ้วมือแดงเลยครับเพื่อนๆ ถุงมือไม่ได้เอามาเพราะว่าเห็นว่าเออแดด มันใกล้จะออกแต่มันยังไม่ออกเลยครับเพื่อนๆ รู้สึกว่าจะจะไม่ออกแล้วมั้งดูท่าทาง หนาวว้าย สงสัยจะเดินไม่นานแล้วครับเพื่อน ว่าจะนั่งอยู่ที่บ้านแต่มันก็ไม่มีสมาธิค่ะบางครั้งออกมาข้างนอกแล้วสมองมัน ปลอดโปร่งมากกว่าค่ะ มันมีพลังข้างนอก ข้างในมันได้เป็นบางโอกาสครับเพื่อนๆ ข้างในบางทีสมาธิไม่ดี <laughs> เดินข้างนอกยังได้ดูนั่นดูนี่ดูทิวทัศน์ ไปด้วย เอฟ ซี ก็บอกให้นั่งคุยค่ะแม่เพ็ญไม่ได้ออกคลิปทุกวันค่ะ ก็อยากจะออกทุกวันแต่ว่ามัน ส่งการบ้านไม่ทันเวลาคุณลุงอยู่บ้านแม่เพ็ญก็จะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญจะอยู่กับคุณลุง จะไปธุระไปนั่นไปนี่ค่ะแล้วก็ตอบก็ตอบช้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่า เวลาคุณลุงอยู่บ้านแม่เพ็ญก็จะไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจับโทรศัพท์เท่าไหร่ค่ะเพราะว่าแกชอบว่า แม่เพ็ญก็เลยระวัง แต่เวลาแกจับโทรศัพท์ แม่เพ็ญก็ไม่ว่าแกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะหาว่า เออฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ พูดถึงโทรศัพท์ก็คือโทรศัพท์ แกก็จับทั้งวันเหมือนกัน ส่วนมากแกเวลาแกอยู่บ้านแก ก็จะใช้โทรศัพท์เยอะ แล้วก็แกก็จะนอนพักผ่อนเยอะค่ะ แกเป็นคนนอนที่เสา ตื่นขึ้นมาแกก็มาต่อที่โซฟาเลยค่ะเพื่อนๆแกนอนไม่หลับหรือว่ายังไงก็ไม่รู้แก อยู่บ้านแกก็นอนกลางวันเยอะ แม่เพ็ญน่ะ นอนสลับสลายเป็นบางครั้งถ้าเกิดว่าไม่ได้นอนกลางคืนและหลายวันติดต่อกันอดหลับอดนอนหลายวันติดต่อกัน มาวันนึงก็จะสลบสลายนอนหลับนานๆเพื่อเติม แบตเตอรี่ทีนี้ก็ ไม่นอนค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญเป็นคนไม่ค่อยได้นอน นอนน้อยแต่คุณลุงนอนเยอะ นอนเยอะแต่ก็ยัง ยิ่งนอนยิ่งง่วงอะค่ะเพื่อนๆ คุณลุงอะยิ่งนอนก็ยิ่งง่วง แม่เพ็ญง่วงอยู่แต่ว่ามันนอนไม่หลับ <laughs> แม่เพ็ญได้ส่งคลิปไป ในเรื่องที่เงินเกษียณนะคะ ว่าไปอยู่เมืองไทยได้ไหม เงินเกษียณเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อนแต่ความจริงอะเงินเกษียณจริงๆเนี้ยมันจะลด น้อย ถ้าเงินเกษียณจริงๆก็จะได้แค่ประมาณสามหมื่นกว่าๆค่ะเพื่อน ทีนี้แม่เพ็ญกินเงินป่วย มันเลยได้เงินเยอะหน่อย แม่เพ็ญก็รู้สึกว่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยค่ะที่ตอบมาที่ให้กำลังใจแม่เพ็ญนะคะ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจแล้วก็เม้นมาแล้วก็เสนอที่นั่นที่นี่แม่เพ็ญแคปเอาไว้หมดเลยค่ะเพื่อนแล้วก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้ต่างหาก แม่เพ็ญน่ะจะ เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัว เพราะว่าตอนนี้ต้อง เริ่มวางแผนต้องเตรียมตัวแล้วค่ะเพื่อนๆเราไม่รู้อนาคตของเราว่ามันจะเป็นยังไงข้างหน้า แม่เพ็ญเก็บข้อมูลเอาไว้เมื่อถึงเวลา ก็จะได้เข้าไปอ่านในข้อมูลนั้นนะคะเพื่อนเป็นวิธี หาทางออกให้ชีวิตของตัวเอง ในบั้นปลายนะคะแม่เพ็ญคิดว่ายังไงบุญก็ต้องจัดสรรเพราะว่าแม่เพ็ญน่ะ มี ใจ จดจ่อ อยู่ในการปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิแม่เพ็ญชอบมากแต่ว่าแม่เพ็ญไม่ได้ทำเยอะเหมือนเมื่อก่อนแม่เพ็ญก็ไม่โทษคุณลุงหรอกค่ะเพื่อนอันนี้ แม่เพ็ญโทษตัวเองเพราะว่าแม่เพ็ญทำอะไรทำช้ามันเลยทำไม่ทันและอีกอย่างหนึ่ง ถ้าแม่เพ็ญตัดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทางโลกนะคะ เข้าไปปฏิบัติธรรมมันจะง่ายค่ะอย่างเช่นปีใหม่ ช่วงเทศกาลยาวๆช่วง อีสเตอร์นะคะ ช่วงที่แม่เพ็ญอยู่คนเดียวแม่เพ็ญจะไปอยู่วัดนานๆ ไปอยู่บางทีนี่เป็นอาทิตย์อาทิตย์กว่าก็มีค่ะ แต่เวลาอยู่กับคุณลุง แม่เพ็ญก็อาศัยที่ว่าเออปฏิบัติทางโลกไปแล้วก็ทางธรรมไป เป็นการสะสมเสบียงบุญ ก็ไม่ได้ไปวัดนะคะเพื่อนๆปกตินี่จะไปนาน แม่เพ็ญก็คิดอยู่ค่ะ แต่แม่เพ็ญน่ะมีความสุขกับคุณลุงอยู่ แกเป็นคนน่ารัก แกก็นิสัยดีแต่อย่าแตะใจเท่านั้นเองพูดแต่ในสิ่งดีๆกับแกก็พอค่ะเรื่องข้อมูลที่เพื่อนๆ เอฟ ซี เขียนมาแนะนำว่าตรงไหน ดีราคาเท่าไหร่และข้อมูลให้ไปถาม คนนอร์เวย์เขาบอกว่าอพาร์ตเมนต์ที่นั่นคนนอร์เวย์เยอะแล้วก็คน ที่ปลดเกษียณแล้วอยู่ทั้งนั้นเลย แต่ตอนนี้แม่เพ็ญยังไม่ปลดเกษียณค่ะเพียงแต่ว่ากินเงินป่วยเพ็ญก็คุยกับนาบแล้วว่าเมื่อถึงเวลา แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึง แกว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่เพ็ญก็จะต้องกินเงินป่วยอีกหลายปีอยู่ค่ะพูดถึงแม่เพ็ญกินเงินป่วยแต่เนิ่นๆนั้นนะดีไม่ขาดทุน ถ้าเกิดว่าแม่เพ็ญจะทำงานแล้วก็ ขาดทุนแน่นอนเลยค่ะ เพราะเพราะเวลาทำงานนี้ ก็จะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็จะเหนื่อยในการวิ่งหางาน อายุก็มากแล้วแรงก็น้อยพลังงานมันก็ไม่มีในการทำงานนะคะเพื่อนๆและหลายอย่างนะคะ ถ้าอยู่คนเดียวมันสบายใจก็จริงแต่มันก็ ลำบากอีกทางหนึ่งคือสะสมเงินยากค่ะเพื่อนๆ ค่าใช้จ่ายสูงยังไงก็อยู่นอร์เวย์ไม่ได้คนเดียวค่ะ ถ้าจะอยู่ต้องไปอยู่ หอรวมหรืออยู่หอรวมก็อยู่ลำบากคือเราจะทิ้งข้าวของหมดเลยมีแค่เสื้อผ้า ของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นนะคะ แล้วแม่เพ็ญก็ทิ้งไม่ได้ของมันเยอะค่ะเพื่อน ทิ้งไปก็ต้องซื้อใหม่อยู่ดีค่ะ <laughs> ของผู้หญิงนี่มันเยอะ นี่แหละค่ะแม่เพ็ญก็มาขอบคุณ เอฟ ซี ที่แนะนำที่ให้ข้อคิดดีๆในเรื่อง การอยู่ว่าแม่เพ็ญน่ะมีเงินเดือนตอนนี้ ถ้าไปอยู่เมืองไทยก็อยู่ได้สบาย เอฟ ซี ก็ ให้ ข้อมูลในเรื่องที่อยู่ไปอยู่ที่ไหนดีใกล้วัดที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ข้อมูลเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆในเรื่องที่อยู่แล้วก็ อยู่ใกล้วัด แนะนำมาดีมากเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญเก็บข้อมูลเอาไว้หมดเลย มันเป็นการดีมากหากใครมีข้อมูลดีๆ อะไรก็ บอกมาได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพ็ญก็ยังเตรียมเก็บข้อมูลอยู่ เก็บข้อมูลเรื่องการเป็นอยู่แล้วก็เก็บเงินไปด้วย แล้วก็อยู่ กับคุณลุงไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็มีความสุขดีค่ะเพื่อนๆแต่เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่าง มาเตือนให้เรา จะต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้ในวันหนึ่ง เราก็จะต้องไปจากกันนะคะ ตอนที่เราอยู่ด้วยกันก็ขอให้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะแม่เพ็ญก็เอาใจแกเท่าที่ทำได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าแกเป็นคนที่ชอบให้ผู้หญิงเอาใจ แต่แม่เพ็ญน่ะปลาไม่เป็นแล้วค่ะเพื่อนๆปลาไม่เป็นแล้วแกก็รู้ใจแม่เพ็ญแล้วว่าแม่เพ็ญน่ะไม่ใช่คนปลาแต่ถ้า คนไหนที่ปลาเก่งๆหรือว่าออเซาะเก่งๆนะคะเพื่อนๆ แม่เพ็ญว่าแกจะชอบนะ แต่ว่าคนเรามันจะทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวของตัวเอง อยู่ด้วยกันก็มีความสุขดี อันไหนให้อภัยได้แม่เพ็ญก็ให้อภัย ส่วนเรื่องเงินเรื่องอะไรนั้นไม่ให้ไม่คืนแม่เพ็ญก็ไม่เอาแล้วครับเพื่อนๆเพราะคิดว่า อยู่กับแกเรามีโอกาสเก็บเงินได้เยอะกว่านี้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแกก็ไม่ได้เอา ตลอดถ้าเกิดว่าแกจะให้แม่เพ็ญจ่าย ค่าเช่าอีกนะคะเพื่อนๆโอนเงินให้แกอีกแม่เพ็ญก็ จะพูดกับแกก่อนเลยว่าเธอบอกว่าเธอจะโอนเงินเข้าบัญชี ทำไมเธอไม่โอนพูดอะไรคุยอะไรกับแกแกไม่มีคำตอบค่ะเพื่อนๆแกจะมองหน้าแล้วก็เฉยๆ เมื่อแกบอกให้ช่วยแม่เพ็ญก็ต้องช่วยไหนช่วยได้ก็ช่วยกับเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็คิดว่าพึ่งพาอาศัยกันไปน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเมื่อคืนนี้แม่เพ็ญก็ได้พูดกับแกแล้วแกก็พูดว่าแกไม่ชอบฟัง แม่เพ็ญก็เลยตอบไปว่าที่ฉันจะคุยเรื่องปัญหานั้น ก็เพราะว่าเป็นการแก้ไม่ใช่ว่า ปัญหาคือปัญหาจบ คือเราจะต้องเรียน กับปัญหาที่มันเกิดนะคะเรียนรู้แล้วก็เอามาแก้เวลาแม่เพ็ญพูดอะไรแกก็เฉยค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็คิดว่าคงจะอยู่ อยู่อย่างนี้แหละค่ะอยู่ไป เพียงแต่ว่าอย่ามารบกวน เงินแม่เพ็ญ <laughs> เพราะว่า เงินก็คืออนาคตของแม่เพ็ญในวันข้างหน้าค่ะ เราอยู่ด้วยกันมีความสุขเราก็อยู่ไป อย่ามากวนเรื่องเงินก็พอ แม่เพ็ญพูดอะไรไปหลายอย่างนะคะ แต่มันเหนื่อยเหนื่อยที่แกไม่พูดไม่ตอบอะไร ก็เลยเอ้า อยู่กันไปอย่างนี้แหละทำตัวเป็นไม่รู้ไม่ชี้ดีกว่าค่ะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ แล้วก็ดูแลกันไป แม่เพ็ญออกมาพูดครั้งนี้ก็จะมาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้ข้อคิดดีๆและให้คอมเมนต์แล้วก็ให้ข้อมูล ที่ เมืองไทยในการเป็นอยู่ ว่าเงินเดือนเท่านี้อยู่ได้สบาย และอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องประหยัด และอีกอย่างหนึ่งเขาให้สถานที่มา ว่าให้อยู่ตรงนั้นตรงนี้ใกล้วัด แล้วก็ บางคนก็ชวนให้ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ค่ะเพื่อน ไม่เป็นปิติมากเลย ยินดีมาก แล้วก็ภูมิใจมากๆเลยที่เพื่อนๆ FC ให้ข้อคิดดีๆ เรื่องที่อยู่อาศัย แล้วก็ให้ข้อมูลเขาบอกว่าเขาเจอคนนอร์เวย์ อยู่ที่เมืองไทยคนนอร์เวย์ทั้งนั้นเลยมีแต่คนที่ เกษียณแล้วเนี่ยค่ะแม่เพ็ญก็ถึงเวลานั้นเดี๋ยวแม่เพ็ญก็ไปคุยกับนับเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เกษียณค่ะเพื่อนๆแค่กินเงินป่วย เมื่อถึงเวลามันก็จะมีทางออกแม่เพ็ญเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีทางออกของมันนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญก็คงจะพูดแค่นี้ค่ะเพื่อน เดี๋ยวคุยกันโอกาสหน้าคลิปหน้าและขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกข้อความแล้วขอบคุณ ไอเดียดีๆที่ให้แม่เพ็ญมาค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญจะเก็บ ตังไปแล้วก็อยู่กับคุณลุงอย่างมีความสุขไปค่ะเพื่อนๆแกเป็นคนดีมากๆอยู่ด้วยกันมีความสุขสนุกไปวันๆโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจค่ะแล้วเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ